อยู่มุมใดเจใดให้ออกมาเด้อ
เสียงคือคุ้นๆเถอะวะ
ออกมาเด้อ
ห่วยแม่นอีหลีตัวเนี่ย
ได้เวลาแล้วเด้อ
มาแล้ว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 
เอาเอายังก็ว่ามา
ต้มยำปลาข่อใหญ่ ได้บ่
ได้
พร้อมแล้วก็
จวด
จวดเออไป
ไป
เออ อืม อืม ต้มปลาข่อใหญ่แรกบอกสี่สิบมื้อมาจัดเลยเบื้องต้นเฮาเฮาต้องเติมน้ำก่อนแม่นบ่ พอเฮาเติมน้ำแล้วเฮาสิอัน
บ่แม่น
เตี้ย
เออพูด
เออ
น้ำมา
น้ำนี่บ่เติมน้ำลงไป เออ เทสปั๊บบัดนี้เฮาก็ทาน้ำเดือดอีกรอบนึงเพราะ
รอรอน้ำเดือดพูด
เวลามันเดือดนี่มันอุ่นๆนะอันนี้คือมันอุ่น
เอออุ่นบ่
อ่านี่มันอุ่นมันบ่ได้เดือดนะ
อืมอุ่น อืมโอเค
เออคันมันเดือดมันสิเป็นจังซี่ดอก
เดี๋ยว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 
เออ
ใจเย็นใจเย็น เฮ็ดให้มันแล้วก่อน
เอา บ่ได้นั่งตัวนี่
ใส่ยัง
ข่าตะไคร้ใส่ลงไปเอาเกลือมาเกลือมาเกลือเกลือเอาเกลือมาให้ข่อย
เกลือ เกลือบ่ โอ้เนี่ยเนี่ยเอา
อืมเกลือหน่อยนึงปกติต้องคั่วเครื่องเทศไง
เกลือเนาะ คั่วเครื่องเทศ
แม่นแต่เฮาบ่ได้คั่วไงเฮาก็
โอ้
เอาเอาโอ้ยเมียประสบเหตุเมียประสบเหตุโอ้ยเกือบแล้วเอาเอาเอาโอ้
เอาเจ้าคือบ่ดึงค่อยเนี่ย
ย โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ล้มปังงังเลย
ดึงเอาค่อยได้ไหม
เอาลืมเมียโอ้ยลืมเมียลืมเมียโอ้โทษทีโทษที
โอ้ เหี้ย
โอ้ย
เอามาวางไว้ก่อนอันเนี้ย
เอามันความเนาะว่าหัน
ไว้พวกนี้
เออเมียตายดีกว่าเหล้าหกนะ
มาดัก
เนี่ยอืม ใส่หอมใหญ่ลงไป ขาดบ่ได้พริกเผา นี่ ใส่น้ำปลาลงไป เติมความหอมด้วยน้ำมะขามข้น ความสมไว้ว่าผิด พอ มันบ่คือคั่นเองใส่ผงนัวลงไป ว้าว
ปาดพงนัวเจ้าเม
แล้วแนวนัวเนาะ
โอ้
อืม
จงให้ค่อยโกนเด้
เออบ่เอาเบิดละ อืมใส่พริกแห้งตำลงไปพร้อมบักเขือเทศมันสีข้าวด้วยเอามาแก้ข้าวกัน
แก้ขาว
แก้ข้าว
อีหลีบ่
แม่น
ใส่ปากก่อน
เอามาแก้ข้าวก่อนอืมแก้ข้าวแก้ข้าวอืมนั่นเห็นบ่อืม
ว้า ว ดังป๊อกเลยอะ
ปอกเลย
ของแท้นะ
อืม
ไปใส่
ใส่ปลาไปใส่ปลาเอ้ยบ่เข้าแล้วบัดนี้เอ้ยได้การเลย
ใส่ปลาใส่ปลา
น้ำเดือดๆทั้งสี่ละบ่เข้าพร้อมบักสี่สิบลึดเข้าไปว่าหั่นเนี่ยมีฮอดใส่ฮอดพุงมันเห็นบ่ เอ้ยใส่ลงไปใบบักกูด บ่ต้องค้นปลาเด้อ ปล่อยไปเลยรอมันเดือดบัดนี่เอา เอาละเอาซ้ำนี่เพราะมันสิเปื่อยโพด นี่ให้เนื้อมันเด้งนึบๆนี่กำลังดีตักใส่ถ้วยเสิร์ฟตัวเฮาบัดนี้ เนื้อนุ่มๆเด้งดึงๆ เอาท้องๆมันไปเลยที่รัก อืม ราดน้ำโอ้อยากให้ทุกคนมาอยู่ในจอแห้ง หอมพริกเผาหอมไปหมดเลยโปรยหิมะเขียวลงไป สมัครเถอะเนาะคำแรกกูว่า
อ
เคี่ยร์ตอนมึงเด้อเคี่ยร์ตอนมึงเด้อ
ม กิน
ปั๊บ นี่
ว้า
ยังบ่เปื่อยแห้ง
วนึบนึบนึบ
กำลังเด้งนึบพอดี กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อลาไปก่อนสวัสดีครับ
เลยเรา
ไป